สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 มีนาคม 2563 เวลา 12.30 น.จำนวนศาลที่เข้าสตรีมมิ่งทั้งหมดในวันนี้ 285 ศาล ขอต้อนรับศาลแขวงเชียงดาว ซึ่งเปิดทำการใหม่นะครับ เป็นศาลที่เข้าเพิ่มมาเป็นศาลที่ 285 ครับ สำหรับการสตรีมมิ่งในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประสานราชการ สืบเนื่องจากการลงนามความตกลงระหว่างสำนักงานศาลยุติธรรมกับกรมราชทัณฑ์ครับ เราได้ลงนามความบันทึกความตกลงร่วมมือระหว่างกรมราชทัณฑ์กับสำนักงานศาลยุติธรรมเมื่อวันที่ 24 มีนาคมวันอังคาร ที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้น ได้หารือแล้วก็หาแนวทางปฏิบัติร่วมกันเพื่อให้ สถานการณ์ มาตรการในการดำเนินการในช่วงที่มี การแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ทางสำนักงานศาลก็ได้มีมาตรการเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของท่านประธานศาลฎีกาท่านสไลเกตวัฒนพันธ์ โดยในการสตรีมมิ่งวันนี้เราได้มีการทำ Facebook Live เพื่อให้หน่วยงานของกรมราชทัณฑ์เข้ามา ดูได้ด้วยว่าการดำเนินการเตรียมความพร้อมในการใช้เทคโนโลยี เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินงานระหว่างศาลกับราชทัณฑ์ ในการสืบพยานนะครับโดยใช้ระบบการประชุมทางจอภาพ การสืบพยานในคดีอาญา การผัดฟ้องฝากขัง การอ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลนะครับฉะนั้นในทุกกระบวนการเนี่ยเพื่อลดการเคลื่อนย้ายตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ต้องเดินทางมาศาล วิธีการใดก็ตามที่เทคโนโลยีสามารถนำมาใช้ได้เนี่ยทางสำนักงานศาลได้ออกหนังสือเวียน 3 ฉบับในวันนี้ก็คือว66 67 และว68 ลงวันที่ 26 มีนาคม 2563 ว66 มีวัตถุประสงค์เพื่อแจ้งให้ทราบว่า เทคโนโลยีที่ใช้ระหว่างศาลกับราชทัณฑ์เนี่ย เนื่องจากขณะนี้ความพร้อมของแต่ละหน่วยงานเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันฉะนั้นอุปกรณ์เครื่องมือเทคโนโลยีใดๆก็ตามไม่ว่าโทรศัพท์มือถือ เครื่องมือสื่อสารใดๆก็ตามที่สามารถถ่ายทอดภาพและเสียงได้ในระหว่างการพิจารณาของศาล กับสถานที่ที่ มีการสืบพยานผัดฟ้องฝากขังอ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลเนี่ยสามารถดำเนินการได้นะครับฉะนั้นโดยง่ายๆแล้วก็คือว่าถ้ายังไม่ได้ติดตั้งระบบ video conference แต่ว่ามีโทรศัพท์มือถือและสามารถถ่ายทอดภาพและเสียง แล้วไม่กระทบต่อ การสื่อสารสามารถสื่อสารได้ชัดเจนนะครับเข้าใจกันได้ถูกต้องก็ให้สามารถดำเนินการได้ในช่วงสถานการณ์เช่นนี้ ในส่วนของเรื่องที่2ที่สำนักงานศาลได้ออกแนวทางปฏิบัติในว67นะครับในว67เนี่ย ได้กำหนดแนวทางขั้นตอนการสืบพยานประกอบคำรับสารภาพของจำเลย ในลักษณะการประชุมทางจอภาพนะครับซึ่งว67ก็อยู่ภายใต้ว66นะครับถ้าเกิดใช้อุปกรณ์ video conference แล้วมีข้อขัดข้อง อุปกรณ์ตัวอื่นที่สามารถใช้ทดแทนได้ก็สามารถดำเนินการได้ฉะนั้น สำนักงานศาลได้ออกขั้นตอนต่างๆเพื่อให้เกิดความชัดเจนในทางปฏิบัติว่าสามารถดำเนินการได้เนี่ยมี7ขั้นตอนด้วยกันนะครับซึ่ง พยายามทำขั้นตอนให้ น้อยที่สุดและก็สะดวกกับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ไม่กระทบสิทธิ์ของผู้ต้องหาหรือจำเลย การดำเนินการทั้ง2เรื่องนี้ไม่ว่าว66หรือว67ก็ดีเนี่ยเป็นการคุ้มครอง ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาคดีการดำเนินการในศาลทั้งหมดนะครับเพื่อว่า ทุกคนจะได้ปลอดภัยจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส โคโรนา 2019 นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับที่สำนักงานศาลได้ออกหนังสือเวียน ที่ว68 วันนี้นะครับก็คือการ ย้ำเตือนว่าการเยี่ยมหรือการ ส่งของเยี่ยมของผู้ต้องขังที่มาอยู่ที่ศาลเนี่ย เรายืนยันในหนังสือเวียนเดิมที่เคยออกไปตั้งแต่ 13 พฤศจิกายน 62 นะครับว่าให้งดการเยี่ยมรับฝากสิ่งของจากญาติของผู้ต้องขังทุกศาล ในเวียนเดิมเนี่ยเพื่อป้องกันการ เหตุการณ์ไม่ปลอดภัยในศาลนะครับแต่ณวันนี้นอกจากเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยแล้วยังมีการแพร่กระจายของเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 ด้วย ฉะนั้นเพื่อให้การดำเนินการ ลดการแพร่กระจายของโรคนะครับการที่ประชาชนมาอยู่รวมตัวกันมากๆมี คู่ความและผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายเนี่ยทาง สำนักงานศาลก็ได้ออก หนังสือเวียนที่ว68เนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ฉุกเฉินประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตทุกท้องที่ ทั่วราชอาณาจักรนะครับซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 จนถึง 30 เมษายน 2563 นะครับเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคนะครับ หลักการที่สำคัญของหนังสือเวียนที่ 68 นี้ก็คือ ขั้นตอนในการคัดกรองของบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ต้องเข้ามาในบริเวณศาลเนี่ย สำนักงานศาลได้จัดสรรงบประมาณ ไปแล้ว2ครั้งนะครับให้ทุกศาลเพื่อดำเนินการในการ หาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ทั้งเจล ในการล้างมือทำความสะอาดนะครับการสวมหน้ากาก อนามัยแล้วก็การวัดอุณหภูมิของผู้เข้ามาใช้บริการนะครับแล้วก็มีการติดเครื่องหมาย สิ่งเหล่านี้เป็นมาตรการที่ต้องดำเนินการแล้วก็ใน ข้อแนะนำจากหนังสือเวียนที่ว68นี้ก็คือการ จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมในห้องพิจารณานะครับว่าให้มีความเหมาะสม ไม่มีจำนวนมากเกินไป แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือให้เว้นระยะห่างของบุคคลที่ อยู่ในห้องพิจารณาเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคระบาดนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับผู้ต้องขังหรือจำเลยที่เกี่ยวพันกับราชทัณฑ์ก็คือเราเสนอแนะว่าควรจะจัดที่นั่งของจำเลย เป็นผู้ต้องขังในห้องพิจารณาเนี่ยแยกเป็นสัดส่วนนะครับเป็นส่วนสัตว์แยกแล้วก็มีระยะห่างจากบุคคลอื่น ในการดำเนินงานของสำนักงานศาลเองเนี่ยเราได้แจ้งให้พนักงานทำความสะอาดเนี่ยทำความสะอาดบริเวณห้องพิจารณาห้องโถงแล้วก็ห้องที่พักของโจทก์จำเลยพยานที่ใช้ในระหว่างการพิจารณา ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวันนะครับ เมื่อคดีแล้วเสร็จรวมทั้ง การทำความสะอาดห้องควบคุมผู้ต้องขังให้มีความสะอาดถูกสุขลักษณะอนามัยด้วยนะครับเพราะว่าการที่นำตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยมาศาลผู้ต้องขังมาแล้วเนี่ย มีเชื้อโรคไม่ว่าจากภายในหรือภายนอกกลับเข้าไปก็เป็นอันตรายกับผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับก็ขอให้ดำเนินการโดยเคร่งครัดด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องในคดีผู้ที่มาเป็นเพื่อนคู่ความหากไม่มีเหตุจำเป็นก็ขอความกรุณางดการเข้ามาภายในบริเวณศาลนะครับ ให้เฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องและมีความจำเป็นเท่านั้นเพื่อลดความแออัดนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำศาลก็มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจบุคคลที่เข้าออกในบริเวณศาลเพื่อให้ปฏิบัติตามแนวทางที่แจ้งไปในหนังสือเวียนที่ว68นะครับแล้วก็ถ้ามีการฝ่าฝืนก็ให้แจ้งรายงานไปที่ผู้อำนวยการ ซึ่งผู้อำนวยการจะต้องพิจารณาดำเนินการต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ การดำเนินงานของราชทัณฑ์ ท้ายที่สุดผมอยากจะขอขอบคุณทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับพันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์ที่ได้ ให้การร่วมมือและก็ช่วยกันประสานงานเพื่อให้การดำเนินการของศาลและราชทัณฑ์เนี่ยเป็นไปโดยเรียบร้อยแล้วก็ ลดการแพร่กระจายของ เชื้อ โรคไวรัสโคโรนา 2019 ครับขอขอบคุณครับ